มด
ไหนอะ
นู่นไง
โอ้ มดเยอะ
สีแดงมดแดง ขามันจะยาวๆก้นมันจะใหญ่ๆมันมีตากับปากด้วย มันเดินเร็วมากเลย นี่คือรังมดใช่เปล่า
ใช่ทำไมมันทำมาจากใบไม้ฮะ
มันอยู่บนต้นไม้ นู่นไงเจอแล้วรังมดทำมาจากใบไม้
รู้แล้ว
มันไปหาใบไม้มารวมกันพอเอาใบไม้มาติดติดติดกันมันก็กลายเป็นรังแหละแค่นั้นเองอะ ลักษณะมันกลมๆนิดๆแล้วก็มีแหลมๆออกมาด้วย มันน่าจะไว้ต่อใบไม้ให้ติดกัน
มดบางอย่างทำรังบนต้นไม้ แต่มดบางอย่างก็มีบ้านอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่บนต้นไม้ด้วย
รังมด มดมันเต็มเลยมดแต่มันไม่กัดตัวบางตัวก็เป็นตัวเล็ก
บางตัวก็เป็นตัวใหญ่
มันมีตัวอ่อนด้วยตัวอ่อนมันมีลูกล่าสีขาว
มันต้องอยู่ใต้ดินแน่ๆเลยนั่นไงมันเดินเข้าไปในรูแล้ว